ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับออมสินแล้วนะคะ ในเกม Minecraft อีกเช่นเคย โอเค วันนี้มีอะไรจะมาบอกเรามีขวด bottle flip นะมา flip กันเถอะ ง่ายๆเลยก็แค่กดค้าง โอ๊ย ขวดตกน้ำเซ็ง อุ๊ย มันเกิดอะไรขึ้นติดบั๊ก <laughs> อ้าว โอ้โห นี่ฉันถ่ายคลิปอยู่นะจ๊ะ ดำน้ำได้แล้ว โอ้โห น้ำลึกงี้ งั้นเราก็มาดูกันเลย โอ้จมน้ำ เซ็งแพบ โอเค แล้วก็ขึ้นมาบนบกแล้ว ทีนี้ก็มาต่อเลย แล้วก็ใช้ Anvil มาเปลี่ยนให้เป็นชื่อว่า Bottle Flip เราจะได้ flip กันได้ง่ายๆ โอเค โอ้ ตัง มันง่ายเกินไป เดี๋ยว อันนี้คือเราแบบใหม่นะ ไม่ใช่แบบเบกะเหมือนอันเดิม โอเค นี่กระท่อมน้อย เราสร้างมาแล้วนี่บ้านใหญ่เรา โอ้โห ดูนี่คือสวนผักนี่คือสวนไก่ เรามีอีกอย่างหนึ่ง โอ้โห กว่าจะต้อนเข้าได้นะคะ นี่เราคือหมาเราวางแค่2ตัวนะ แต่จะบอกว่าเราต้องยอมสิให้รู้จักชื่อแล้วก็ คือเราเผลอให้อาหารมันแล้ว มันดันไปผสมพันธุ์เองกันเฉยเลย เป็นไง แต่ว่าดูดิ นี่ไงบ้านใหญ่เรา อันนี้เป็นน้ำตก ทำเหมือนสวนญี่ปุ่น โอเค งั้นเราก็เข้าบ้านกันก่อน ดูข้างในบ้าน นี่ อันนี้คือห้องนั่งเล่นของเรา นี่ห้องนั่งเล่น อันนี้เป็นห้องใต้บันได นึกถึงเรื่องอะไรเดี๋ยว เราวางเตียงไว้ก่อน ทุกคนอาจจะรู้เลย วางเตียงแล้วรู้ อ๋อ เฉลย แฮร์รี่พอตเตอร์ไงคะ โอเค สภาพบ้านก็เหมือนอยู่แล้ว โอเค นี่คือห้องน้ำ โอ้ สบาย ใช่แล้วสบายมาก ไอ้บอดอึ เอาเสียงแมวที่เลี้ยงไว้ข้างบน โอเค กด โอเค เราไป หาแมวดีกว่า เรามีเลี้ยงแมวไว้ใส่4ตัว เราวางไป2ตัว เราให้อาหารแมวก็เลยมี ลูก อ๋อ นั่นไงสัตว์เลี้ยงบ้านฉันเยอะมาก นี่คือ ห้องนอนของเรา แต่ก่อนนี้เป็นห้องนอนแต่เราก็ดัดแปลงเราเปลี่ยนให้มันเป็นนี้เลย ห้องทำงาน อะไรประมาณนั้นเลยเดี๋ยว หาเป็นทำเป็นตรงไหน redstone เนี่ย redstone ใช่ redstone โอเค นี่เหมือนแบบ กระจก <laughs> ไม่ใช่แล้วอะ โอเค เดี๋ยวไปดูชั้นสองกันเถอะอู้หู ชั้นสองชั้นสอง นี่ไงแมว แต่มันอีกตัวหนึ่งมันอยู่ในห้องครัว ดูดิ นี่ไง ถ้าเราเปิดมันจะทำไงเปิดไม่ได้เพราะว่า แมวมันนั่งอยู่ โอเคนะเหมียว โอเค นี่ก็เป็นโต๊ะกินข้าว แก้วน้ำ โอเค เราจะมาต้มน้ำ โอเค ต้มน้ำ โอ้โห ไหนกระทะไม่เห็นมี โอเคแล้วมาดูห้องนี้ เป็นไงสวน เอา สุดยอดเลย ป่าเพียบ เอาเดี๋ยว โอ้ยนึกว่าฮีโร่บาย มันดูเหมือนมาก ทำไมตะกี้ตาฝาดไม่ได้ขนาดนี้ ทั้งที่อันนี้มันไม่มีฮีโร่บาย เออเนาะคิดได้ไงเรา <laughs> เราไปทำอะไรกันต่อดีไปทัวร์ นี่ไหม สวนน้อย กระท่อมน้อยไม่ใช่ดิ เออกระท่อมน้อยถูกแล้ว ไม่ใช่สวนน้อยดู นี่คือเป็น สวนญี่ปุ่น เดี๋ยวเราไปดูกระท่อมนั้นดูดิ คือเราสร้างแบบ ให้แบบพยายามไม่ให้เห็นว่ามันมีกระท่อมอยู่ในนี้อ่ะ ทางข้างหน้าก็ดูรกมากเลยแบบแค่ไม่เห็นแต่ข้างหลัง โอ้โหดีเจจะเนียนไปไหนจ๊ะ โอเค เรามาจอดลงตรงนี้ ถ้าเราว่างนะเดี๋ยวเราจะทำอีกแล้วเป็น Survival โอเค เรามาตกปลากันเถอะ ตกไม่ได้สักตัว เอา เรามีที่ตกฮาๆนะคะ ตกปลา เอ้ยไม่ใช่ตกปลาเลย ไม่ใช่เลย ไปหาสัตว์มาสักตัวหรือ เอเลี่ยนอะไรก็ได้ สลามลงค่าไปแล้วเพราะเราเคยตกสลาม เออ จะไปบอกทำไม ตก creeper ก็ได้ โอ้โห เล็งเข้าที่หัว โอ้ยเจฉันเจ็บ เนี่ยพอถอดเบ็ดมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่กระท่อมน้อยของเราอีกหลังนึง โอเค นี่ก็เป็นแค่บ้านหลังน้อยๆของเรา เดี๋ยวเราไปดูบ้านกลางป่ากันเนาะ ไปกันเลย โอเคขณะนี้ก็ บินไปเพราะขี้เกียจเดินเดินมันนาน <laughs> นี่ไงนี่คือแม่น้ำดูดิเต็มเลย เราจะทำให้มันเหมือนไผ่อุ๊ย เจอแล้ว Enderman โอเคแล้วก็ถึงละอ้าวไม่ใช่หน้าบ้าน ก็นึกว่าหน้าบ้าน โอเคเจอถึงหน้าบ้านหน้าบ้านจะมีต้นไม้ซึ่งมันทำให้เข้ายากมาก มันก็เป็นกระท่อมน้อยแหละมีเทียนแค่เดียว โอเค งั้นก็ ไปสร้างอะไรกันดี ไม่รู้ ตรงนี้ว่างสร้างเป็นโรงเรียนดีไหมแต่ก็ไม่ค่อยมีใครมาเนาะ สระว่ายน้ำก็ได้นี่นะ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยลึกก็ดี อึ๊ด โอเค แล้วก็เป็นบ่อเล็กๆนะไม่ต้องบ่อใหญ่แต่ก็ ความลึกโอเค ไม่เอามีสระเด็กหรอกเพราะเราก็ สระนี้น่าสนุก เอ้า ทำไมมันเลย เธออยากจะไปเลยเหรอ มันสูงเท่าไหร่อ่ะ ไม่ลึกเลยอ่ะแค่2 บล็อกอ่ะ เป็นไงไม่เห็นลึกเลย นะ อุ๊ย ดอกไม้ เราทำไม่ลึกหรอกเนาะ ถ้าเราทำสูงมาหน่อยเราเคยทำนะแบบ มันก็สูงดี ลึกอยู่แหละแต่ว่า ใส่น้ำมันนานมากเพราะเราทำเป็นสระใหญ่ไงแล้วก็เป็นสระเล็กๆไม่ได้คิดอะไรมาก
กินทราย เอา ต้นกินทราย
พิมพ์ชื่อแบบว่า Fun Water Park สนุกมากไม่รู้แหละมีสระเด็กด้วย ซึ่งกว้างมากแล้วเทน้ำทีโอ้โห เมื่อไหร่จะเต็มครับพี่ คือนานมากอ่ะเราใช้น้ำแข็งด้วยไงขี้เกียจ เพราะว่าใช้น้ำแล้วมันก็นานนานอ้าว เราจะเลยไปไหน
แม่ช่วยแม่ทำงานหน่อยค่ะ
แป๊บนึงนี่ โอ้โห
ออมทำไมเสียงขึ้นจมูกจังขี้มูกเหรอลูก
ไม่รู้ครับแม่ อึ๊บ อึ๊บ เรียบร้อย เอ้า นี่เย็นแล้วเหรอ ทำไมมันไม่เหมือนเย็นเลยอะ
สตางค์ออมสินมาแกะไม้แขวนเสื้อแล้วพี่ออมมาช่วยแม่พับลูกมา
โอเคขณะนี้สระน้ำก็เต็มแล้ว เดี๋ยวขอ พักไปช่วยแม่ทำงานแป๊บหนึ่ง กลับมาแล้วเติมน้ำให้เต็มบ่อดีกว่า โอเค มันยังหายไปตรงกลาง โอ้ย เอาทรายมา ไม่ได้เรื่องแน่ ล็อกคอร์ด อ้าว
ดิ้งดิ้งดิ้งแม่ปวดเหี่ยวแม่ปวดเหี่ยวแม่ปวดเหี่ยว
โอ้ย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 
โอเค เรียบร้อยได้สระน้ำแล้วอยากเล่นแล้วว่า หาที่โดดน้ำเนาะ 1 2 3
โอ้แม่ไว้ตาม
โอเค ตรงนี้ได้ไหม จุง เฮ้ย เราดำน้ำตรงนี้ดีกว่าเนาะ บันได
ออมออมออม
ไม่ได้เรื่องแฮะ
ออมวางโทรศัพท์ออมไปชงยาหวานกินหน่อยไปลูกไป
ค่ะ เดี๋ยวขอตัวอีกแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค มาเล่นต่อ เอ้า มืดแล้วเหรอ เรากลับบ้านไปนอนกันดีกว่า กระต๊อกน้อยๆของเรา มอนเตอร์เนวี่อีกแล้ว เบื่อจัง โอเค เช้าแล้วไปสร้างต่อดีกว่า แป๊บนึงแม่ใกล้เสร็จแล้ว โอเค บินไปเลยดีกว่า
เฮ้ยอยู่ปิดคลิป อยู่ให้หนูได้คลิปก่อน
โอเค
ระวังพุง เปิดพุงขึ้น
เอาละถึงเวลาที่เราจะอ้าว มา เดี๋ยว โอเค
โหนี่มันป่าเหรอ
เอาละขณะนี้ได้เวลาที่ฉันจะมาโดดน้ำแล้วตุ่ม อ้าวสบายดี
มันว่ายน้ำได้เหรอ แต่เขากอดแก้ม ที่เปิดหมดตัวสู้ทำไม
เอา อย่าพักแป๊บนึงนะ เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยว